ไปกันที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ โรงพยาบาลศรีสังวาลค่ะ ได้เปิดห้องปฏิบัติการอณูชีววิทยา ตรวจหาเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างรวดเร็วนะคะ เพื่อลดการส่งต่อไปยังห้องปฏิบัติการในจังหวัดอื่น นายสุวพงศ์กิติพัฒน์พิบูลผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตรวจเยี่ยมห้องปฏิบัติการอณูชีววิทยาหรือห้องปฏิบัติการ พี ซี อาร์ ตรวจหาเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และห้อง cohort ward โรงพยาบาลศรีสังวาลอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน ซึ่งนายแพทย์พงษ์พจน์ธีรานันตชัย ผู้อำนวยการโรงพยาบาลศรีสังวาลกล่าวว่าห้องปฏิบัติการอณูชีววิทยาเป็นห้องปฏิบัติการที่สามารถตรวจระดับอณูโมเลกุล สามารถทำการตรวจสารพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิต เช่น ดี เอ็น เอ อาร์ เอ็น เอ และตรวจวินิจฉัยโรคติดเชื้อต่างๆได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคติดเชื้ออุบัติใหม่ เช่น โรคไข้หวัดนก โรคซาร์ โรคเมอร์ส และไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งกำลังแพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้ ทำให้การวินิจฉัยโรคไวรัสโควิด สิบเก้า เป็นไปอย่างรวดเร็ว ลดการส่งต่อไปยังห้องปฏิบัติการในจังหวัดอื่น ทั้งนี้ห้องแลบดังกล่าวได้รับการรับรองจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ เมื่อวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สามารถตรวจหาเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้วันละหนึ่งรอบ ในเวลา สิบสามนาฬิกาวันละ สี่สิบแปด ตัวอย่าง นอกจากนี้สถานีตำรวจภูธรหมอกจำแป่ และเครือข่ายพันธมิตร ได้มอบอุปกรณ์ทางการแพทย์แก่โรงพยาบาลศรีสังวาล ประกอบด้วยเฟสชิลด์ หน้ากากอนามัย ถุงมือยาง สบู่อนามัย และแอลกอฮอล์ล้างมือ เพื่อใช้ในการป้องกันโควิด สิบเก้า ด้วย